ย สินค้านอนดีคัดสรรไว้ที่ชีวิตดีออนไลน์ .com และ เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ จาก บี บี แอล เอ เอ็ม เริ่มสะสมเพื่อโอกาสที่ดี
มาแล้วจ้าแน่นอนล่ะผู้ชายมาแล้วอ่ะ
เธอเมื่อกี้เขากอดฉันเป็นการทักทายด้วยนะ
ของเธอแค่กอด
ของเธอล่ะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวไปตรงนู้นอยากเจอคนนี้
อะ นี่
พร้อมบอกงี้เลยจ้ะเออ
ไม่คิดถึงไงคิดถึงไง
ไม่แล้วดูหน้าน้องเขายิ้มกันแกนเลยพอเธอขิงกัน่น่ะเธอขิงใส่
ใช
น้องบอกว่า
กันน่ะ
อันอันนี้คือเรา on on air
on air แล้ว
on
อ๋อเราแล้วเหรอครับ
on air แล้ว
พี่จะโกหกพี่ไง
เรา
on ไมค์
มาร์คลูก
เอาไมค์ไลฟ์นะไมค์ไลฟ์
แล้ว on ไมค์แล้ว
รายการเรา free form
อันนี้เราเหรอ
ตกใจใช่ไหมตกใจใช่
สุด
นี่ไง on
ไหม
ตกใจแล้วอ๋อ
แล้วเนี่ยเออ
เอ อ
free form ที่พี่ทักทายหนูเมื่อกี้อย่างเงี้ยก็
เออ
ครับ
ออกอากาศอยู่
ก็ออกอากาศอยู่นะ
อ๋อเหรอฮะ
ใช
ตอนนี้พี่วิ่งไปแบบ
โอเค
่
เฮ้ยแล้วพี่เคยว่าเฮ้ยสงสัยสตูเราหนาวว่ะแกดูดี mark ใส่ผ้าห่มมาด้วยตอนแรกตอนแรกฉันคิดอย่างนั้นจริง
ไม่ผมไม่ผม
บุ๊ก
เสื้อพี่เสื้อ
เขาคือเสื้อ
ๆแล้ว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 คุณก็บอกกันว่าชุดฉันก็ดูเฮ้ยขอโทษชุดจริงๆพอมองใกล้ๆชุดน่ารักมา
ใช
ชุดน่ารักน่ารัก่ชุดน่ารักมาก
กเออใส่คู่กันเลยอ่ะ
รักมุกเลจูนะจ๊ะ
เออ
แปลให้แปลไหมรักมุกเลจู
รักมุกมักอืม
ๆรักมุกเหรอ
อ๋อ
เออรักมุกเลจู
เออ
รักมุกเรจู
รักมุก
เจจู
แปลว่าอะไร
มาก
เลจู
เจมากเจ
ใช่ไหม
ไม่ใช่ ใช่ปะ
รักมาก
มาร์คเจ
เหรอ
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
อ๋อ
ใช่ครับใช่ครับใช่
เอ
อ๋
ใช่
อ
อ
เออเออเห็นไหมคนนั้นเขา
ใช่ครับ
แปลไม่ออกแหละ
เก่งไง
มาร์คเจ
แปลไม่ออก
มา
คอบไงเธอ
เออ
เอออ่ะ
วัยรุ่นน่ารักไงเธอ
พูดคุยทักทายกันเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงบ้างวันนี้ตื่นเช้าไหม
เดี๋ยวก่อนเธอให้เขาทักทายแขกเรือก่อน
อ่ะเขาทักทายกันก่อนอ่ะเชิญ
ทักทายแฟนๆก่อน
ก็สวัสดีชาว อี เอฟ เอ็ม ทุกคนด้วยนะครับที่ตื่นเช้าในวันนี้นะครับ
สวัสดีครับ ครับผม
ก็อย่างที่บอกนะครับนกที่ตื่นเช้าคือนกที่เหนื่อยครับ
เกี่ยว
ประเด็นคืออะไรรู้ไหมน้องพร้อมเขาดูแบบยังไม่ตื่นเลยอะบุกโก
อืม
เออ
งั้นเราต้องร้องเพลงนี้ให้เขาแล้วล่ะ
อ่ะเร็ว
ยังไงพี่
อยากเสกให้เธอได้เจอไมบูม
ปรึ๊ดโอ้โหฉันก็ถามฉันพูดเลย แต่เธอสองคนจะพูดเลยนะ
ต้อง ต้องไม่บูมเหรอ
พอมากอ่ะ
ครับ
ทำไมตื่นเช้าแล้วไม่หน้าตาหล่อเลยวะงงมากเลยอ่ะ
เออมาร์คทำไมอ่ะ
เออจริง
ผม
เพราะ makeup พี่
ผม makeup มาครับ
ตื่นกี่โมงวันนี้ตื่นกี่โมง
makeup มา
เออ
ผมตื่นตี
ตื่นประมาณ
โอ้
ห้า
ตื่น
โห
โอ้โห
หกโมงครับหกโมงเช้า
หกโมง
นี่แต่ถือว่า
ใช่ครับ
เธอนอนบ้านเดียวกันหรือป่ะ
ไม่พี่
ไม่ครับพี่ไม่ครับ
ไม่หรอ
ใกล้ๆกันป่ะ
แล้วโทรปลุกกันไหมโทรปลุกกันไหม
ไม่ครับ
ไม่ครับไม่
เออ
ทำไมอ่ะ
มัน
ฉันว่าเขาปลูกกันเธอจริงๆอ่ะ
มัน มันเขาเรียกว่า
เรารู้เรื่องงานกันอยู่แล้วเออรู้งาน
เรารู้ง่ายอยู่แล้ว
อ๋อรับผิดชอบ
อยู่แล้ว
เราจะไม่เรา
ตัวเองอยู่แล้ว
คือผมจะเข้าฝันน้องแล้วก็บอกว่าไอ้มาร์ค
โอ้เข้าฝันด้วยนะขอโทรปลุกอีกแล้ว
ไอ้มาร์คตื่นได้แล้วไอ้มาร์ค
อ่า
เหมือนพี่ด้าเลยพี่ด้าแต่พี่ด้าไม่เข้าฝันนะไปยืนที่หูเตียง
เข้าใหญ่
ใช่
เข้าสิงเหรอ
เออแล้วว่า
ใช่
เนนเข้าสิง
แล้ว
แล้วก้มหน้าอย่างงี้
ได้แล้วอย่าง
ใช่
ตื่น
งี้
แล้วก็มาแล้วพูดว่าอะไรรู้ไหม
ได้แล้ว เออ
บอกว่า
อย่านอนเตียงกู
ดีดีนะไม่พูดคำนี้ I see that people
เอาละ
นี่ไง
ครับ
เออ
อ่ะมา
วันนี้ พูดเลยว่ามีเพลงคู่ในรอบกี่เดือนกี่ปีเล่าสิเธอ
มันไม่มันไม่ได้มีในรอบกี่ปีพี่นี่คือเพลงแรก
เพลงแรก
ถูกป่ะ
ใช่
อ่านี่
เลย
ใช
คือเพลงแรก
เพ่ลงดีมากเลยเมื่อกี้อีเฟมเปิดให้แล้วนะ
เพลงแรก
แต่เพลงดีมากเพลง
เหมือน Chaotix ปะ
จริง
ดีมากจริงๆ
เหมือน Chaotix ปะ
แก อย่าพูดสิ
นี่
เหมือน Chaotix
ทุกคน
พูดคำเดียวกับ
ปะ
แกคำเนี้ย
พี่เลย
เหมือน Chaotix ปะ
คำเนี้ยนะฉันพูดลงอ่ะเฮ้ยเพลงไงวะ
เธอฉันพูด
พอไปบอกปุ๊บ
ฉันพูดเลยนี่คือเพลงยุคพี่ตอนพวกพี่วัยรุ่น
ใช่คือแบบเพลงดีอ่ะ
เออ
ใช่ครับ
ทำให้เรานึกถึงแบบสมัยเรา
เฮ้ยผมผมก็ทันเหมือนกันผมก็ทันเหมือนกัน
แล้วเพลงนี้คือแบบดีฟังง่ายแล้วแบบเออเลิศน่ะอะยังไงถามหน่อยเพลงนี้หน่อย
ก็คือไอ้ที่มาแหละครับเพลง
เออ
ใช่
ก็จริงๆพวกเราสองคนอยากก๊อป Chaotix ครับ
ไม่เอาแก
ไม่เอาไม่ใช่สิเราเป็น
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เออ
ตัวของเราเอง
ไม่ใช่
ไม่ด้วยความที่คือคือตอนแรกอ่ะคือเราอ่ะ อยากเขาเรียกว่าอะไรเหมือนอยากมีผลผลงานชิ้นแบบใหญ่ๆหน่อย
อยากมีเพลง
เออ
แต่ว่า
ของตัวเองซิงเกิลแหละ
ครับผม
ไม่ไม่แบบชิ้นใหญ่ๆแต่ว่าเราเราไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรถ้าจะเป็นถ้าเป็นซีรีส์มันก็จะใหญ่ไปหรือว่า
อืมจะเป็นแบบ ซีรีส์
เออ
แบบ scope การทำงานมัน
เออ
มันจะใช้
มัน
มันกว้างไป
ใช้เวลา
ยาว
แล้วพวกเราตอนนั้นยังไม่ว่างกันแล้วทีเนี้ยเหมือนมีแบบมันมี
ยาวขึ้น
gap ว่างช่วงหนึ่งที่เราว่างตรงกันเราก็เลยแบบโอเคงั้นเรามาทำเพลงกันดีกว่า
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมันเป็นเพลงคู่กันที่เป็นเพลงแรกที่อ่าทางผู้จัดการฝั่งผมพี่อั๋นอ่าเขาก็แบบอยากทำอยู่แล้วด้วย
อืม
ครับ
เอาไว้แบบออกงานออกอะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็เลย
เออเพลงของเราเวลา
เออใช่
ทำ
ออกงานเนาะเวลาร้องเพลง
อืม
จริง
ใช่แล้วทีเนี้ยพวกผมก็มีเหมือนกับว่าไปมี contact กับพวกพี่เอฟูอยู่แล้วที่ก็
อืม
อืม
พี่เอฟูก็ทำเพลงให้กับมิกาเซ่ทุก
ให้คามิกาเซ่
ใช่กา
ใช
อยู่แล้วครับ
ใช่
มี
่
ก็เลย
ใช่ครับ
อืม
แบบอ่ะโยนโปรเจกต์นี้ไปเลย
แล้วมีเราแสดงไอเดียไหมว่าเนื้อหาของเพลงอะว่า
เออ
เอออยากได้แบบนี้แบบ
เราอยากได้ประมาณไหนยังไง
อืมอืม
นั้น
บอกพี่ไอฟูเขาไปป่ะ
เอาจริงนะพี่
อืม
เพลงเนี้ย ผมพวกผมรู้แค่ว่าจะทำเพลงนะหนึ่งเดือนต่อมาส่งตัว
อืม
demo มาได้แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เพลงมาแล้ว
อ๋อเหรอ
นี่แน่
ใช่ครับ
โอ้ยลดน่ะ
ไม่
ให้ลองอย่างเดียว
แล้วตอนที่เราฟังปือป้าเราถูกใจเลยไหมหรือเรามีการแบบพี่ไม่เอาไม่ชอบเราอยากแก้ตรงนี้ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
เพิ่มเติมอะไรไหม
ก็มี edit บ้างนิดๆหน่อยๆครับผมแต่
เออ
ตอนแรก
ว่าด้วยจริงๆด้วยตัว demo ของพี่เอโฟคือดีดีมากๆอยู่แล้ว
อืม
จริง
ใช่ครับ
ก็คือฟังครั้งแรกก็ถูกใจเลย
ใช่
ใช่แต่ว่าตอนแรกตอนแรกที่ผมไปคุยตอนแรกที่ผมคุยกับพี่เอฟูผมก็อยากจริงๆผมอยากได้ดนตรีอีกแนวหนึ่ง
อืม
เออ
แต่ว่า มันก็มาแนวนี้แหละก็เลย
อืม
อืม
แบบมันก็เราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้วเราก็
ลุยเลย
อืม
ลุยเลยอะไรอย่างเงี้
เออ
ใช่ครับ
ยครับตอนแรก
อืมแต่เพลงออกมาดีเลยนะ
เธอเพลงน่ารักมาก
เพลงน่ารักน่ารักเลย
เออจริง
แล้วฟังง่ายฟังเข้าใจ
พร้อมลดจริงๆพี่ฟังนะกับพี่อ๋องพี่ดาวพี่ยังพูดเลยเฮ้ย
อืม
เหมือนเราเคยฟังทำนองนึกแบบนี้เลยอะแล้วเรา
สมัยเราวัยรุ่น
พี่อ๋องขนาดถือไว้เปิดเลยนะว่าใครเป็นคนเปิดเป็น
ใครแต่ง
ใช
คนแต่งอะไรอย่างเงี้ย
่
พอเห็นแล้วอ้
รู้
พอชื่อ
า
เลยอะ
แล้วฟัง
ชื่อเอฟูปุ๊บก็อาถูกจริง
แล้วฟังมันที่อย่างที่พี่ บอกใช่ไหมว่า feeling มันจะเป็นแบบเหมือนกับมิกาเซ่สมัย
ใช
เอ
ก่อนแล้วมันได้
ใช่ใช่ครับ
่
อ
มาจากพี่เอฟูแหละแล้วเขาเวลาเขาพี่พี่เขาลองไกด์หรือว่าอยากให้เราแบบลองประมาณไหนมันก็มันก็
อืม
อืม
เลยกลายเป็นสไตล์ของ
ๆอืม
อืม
ของแบบที่เรา
ใช่
อืม
ฟังกันมา
อ่ะแล้วพอได้มาถ่ายทำร้องอัดเอาเริ่มอัดเสียงก่อนเพราะ
ครับ
MV ถ่ายทีหลังอัดเสียงไปแล้วแหละ
ครับ
อ่ะ
มีความยากง่ายยังไงพร้อมมา
โหถ้าถ้า ถามว่ายากไหมผมบอกเลยว่าไม่ยากง่ายมาก
ง่าย
อืม
อืม
มากครับ
ไม่เราเราไม่ได้เก่งนะแต่มัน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 ไม่มีอะไรที่ต้องฝืนจริงๆอ่ะคือผมรู้สึกว่าเพลงนี้มันมันออกแบบมาเพื่อเราโดยเฉพาะ
อืม ใช่ครับ
คือแบบไม่ว่าจะเป็นการออกเสียงหรือว่าเล่นเสียงต่างๆเสียงต่ำอะไรอย่างเงี้ยมันมันเราใช้เสียงแบบง่ายมากเพราะว่าธรรมดาเพลงอื่นผมก็ร้องแบบโอ้โห แสบคอแต่ว่าเพลงนี้คือแบบร้องใช้เวลาอัดแป๊บเดียว
อืม
ใช่
แล้วก็เรารู้สึกว่าเหมือนตอนที่เราอัดอ่ะมันมันในหัวเรามันมีอะไรแบบที่เราเตรียมมาอยู่แล้วที่จะอัดก็เลยแบบง่ายทุกอย่าง
อืมเหมือนซ้อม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 กันมาแล้วอะไรเงี้ยครับ
อื
ใช่ครับมันก็เลยแบบราบรื่นได้ง่าย
มค่ะ
ราบรื่น
ไม่รู้สิ
อืม
ใช่ครับ
แล้วเรื่องท่าตรงท่าเต้น เอ็ม วี เพลงนี้ล่ะซ้อมกันนานไหม
<laughs> สองวัน
ฮะ
สองวันเลยเหรอ
จริงพี่
สองวัน
สองสองวัน
สองวันเลย
สองวัน
เร็วมาก
แต่เร็วนะ
แต่พวกเธอเป็นคนเก่งอะไรอย่างกันอยู่แล้วอะ
ครับ
ใครบอก
เพราะฉันก็เจอเธอมาหลายรอบแล้วฉันก็รู้ว่าเธอก็มีความเก่งอะ
ไม่ใช่แล้วเราเราเป็นคนเราเป็นคนเต้นอะไรอย่างนี้อยู่แล้วไหม
เต้นอยู่แล้วว่า
ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยเต้นอะไรครับแต่ว่าน้องน้องน้องเต้นบ่อยกว่า
อืมถ้าเต้นนะผมผมจะเต้นบ้างครับเต้นบ้างอยู่แล้ว
เออ อืม
น้องเต้นบ่อยกว่า
แล้วเราสอนพี่เขาไหมมา
อืม
อ่าครูเป็นคนสอนให้ครับ
ครูเป็นคนสอนแล้วเรา
ใช่ครับ
แล้วเราไม่ guideline ไหม
สอนเราสอนอะไรพี่เขาบ้างในในชีวิตนี้สอนเรื่องอะไรบ้าง
แล้ว ถามสีเร็ว
ไม่สอนอะไรเลย ไม่สอนอะไรเลยมันพูดไม่ได้ดิมันพูดไม่ได้ดิ
หุย หุย
มันพูดไม่ได้ดิ
หุย
ฉันเห็นนะฉันเห็นมาก็บีบหัวไหล่เธออยู่นะพอ
สอนอะไรเช่นอะไร
สอนอะไรอ่ะเช่นอะไร
เช่นเช่นที่พูดไม่ได้คือเช่นยังไง
การทำการการทำงานการทำงาน
อ๋
อ่าการทำงาน
การทำงานนิดหน่อยอะไร
อ
อ่า
เงี้ยครับก็แบบประสบการณ์แบบก็มาแลกแลกเปลี่ยนกันแลกเปลี่ยนกัน
แลกเปลี่ยนกัน
ฉันไม่เชื่อหรอก
เขาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันไงคุณ
นิดหน่อยครับ
อ๋อ
เออ
อื
นะอืมแต่ออกมา
ม
เอ็ม วี ดีเลยนะ
น่ารัก
เอ็ม วีเอ็ม วี ถ่ายนานไหมคะ
วันเดียวเต็มครับ
วันเดียวครับ
วันเดียว
หนึ่งวันเต็ม
แต่ต้องบอกก่อนเลยว่า
อ่า
เอ็ม วี จริงๆเนี่ยพวกเราทั้งทั้งสองคนจากที่แบบฟังตัวฟังตัวเพลงแล้วอะ
ผมอยากพูดไม่ว่าผมจะไปโปรโมทที่ไหนผมอยากพูดเรื่องนี้มาก
ยัง
ใช่
พูดเลย
ไงเล่า
เอ็
พูด
เลยเล่าเลย
มวี
เอ็ม วี
อ่ะไป
ทำไม
จัดไป
คือจากที่ได้ได้ฟังเพลงใช่ไหมคือหลังจากที่พวกเราแบบเขาเรียกว่าอัดเสียงเสร็จหมดแล้วมาเป็นเพลงแบบเป็น master แล้วอะไรเงี้ยทำให้จะทำ
ค่ะ
เอ็ม วี ต่ออะไรเงี้ย
อืม
พอเราฟังเพลงหมดแล้วในภาพที่หัวในภาพในหัวที่ผมคิดนี่คือแบบเพลงแล้วแม่งเท่มาก
อืม
เออ
เพลงมาแบบเฮ้ยอยากจะแอบเป็นแฟนครั้งเดียวแบบมาแบบ
เออเออ
ขับรถ
มุดมุด
เออเออ
คือแม่งขับรถ
เท่ๆ
เออ
สปอร์ตอ่ะ
เอ
เออขับรถสปอร์ตแบบเออ
เออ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 
อ
แบบ
เออ
สตูดิโอมืดมืดใส่ไฟ แอล อี ดี แบบ
อ่า
อะไรสไตล์นั้น
เท่ๆเนี่ยสไตล์
ที่
เออ
นั้น
คิดไว้ตั้งแต่แรก
คิดว่าตั้งแต่แรกครับผมแต่พอมาดู storyboard เนี่ย คนละเรื่องเลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
คือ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 ครับผมถามว่าพี่โก้เราถ่ายแบบพี่โก้เป็น
อืม
produce แล้วผมก็ถามว่าพี่โก้เราถ่ายถ่าย
อ่า
เอ็ม วี ยังไงอะแนวแนวการถ่าย เอ็ม วี พี่โก้ส่งอันดับแรกพี่โก้ส่ง
อืม
location มาก่อนเราจะถ่ายที่นี่
ค่ะ
พี่โก้ส่งมาแล้วมันก็จะเป็นรูปเหมือนไอคอนบ้านผมแบบ
อืม
จริงเหรอพี่
เออ
มันไม่ใช่ภาพที่ผมฝันไว้เลยแล้ว
อืม
เออ
มันเป็นแบบเหมือนเราอยากอยู่ในนรกแต่เขาแบบส่งสวรรค์มา
ตายละ
ส่งขึ้น
ให้อะ
เขาดันสวรรค์มาให้เธอจ้ะ
สวรรค์ ได้ครับ
ไม่ใช่ก็
พร้อมจ้ะ
ได้ครับ
เพลงมันก็ไม่ได้เข้ากับสิ่งที่เธอคิดอ่ะ
เอ็มวี เพลงมันใสๆ ไง เออทำไมถึงอยากได้ภาพมืดๆน่ะ
เออ
มันแบบ feel เท่ๆไงพี่
ไม่รู้ว่า feel มันคือมันเป็นความรู้สึกที่เวลาว่าผมฟังแล้วมันได้อะ
เข้าใจแหละใส่สูทดำแหวกอกขับ
น่า
เออเออ
รถเปิดประทุนแล้วแบบลมตีขับ
แบบนี้อยากจะ
เออ
รถลอดอุโมงค์อ่า
แอบเป็นแฟน อะไรเงี้ยอ่าอะไรเงี้ยฮะ
เออ คือตอนแรกภาพคือจะเป็นอย่างนั้นครับแล้วสปอร์ตมืดมืดดึกดึกกลางคืนเท่านั้นแอบนู่น
อืม ใช่ฮะ อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
เออ
นั่นนี่ สรุปเจอบ้านสีขาว
ใช่
ภาพใส
เลยจ้ะ
ใช่ฮะ
เลยจ้ะภาพใสสว่างเลย
แล้วแล้วมีตากผ้าด้วย
แล้วก็
เออ
มาตากผ้า
แล้วมีแบบตากผ้าด้วย
แบบเออ
เฮ้ยแต่ว่าน่ารักนะ
ไม่แต่ฉันชอบฉันชอบแบบนี้ฉันรู้สึกว่าเธอดูเป็นแบบ
จริง
เธอดูเป็นพ่อบ้านสองคนที่อยู่บ้านหลัง
ใสๆน่ารักน่ารัก
มันเข้าเข้าถึง
เดียวกัน
อะไรเงี้ย
ง่ายกับเพลง
เข้าถึง
ใช่
เนี้ยเอ
อันนี้น่ารักน่า
อืม
อ
รักอะไรอย่างงี้
น่ารักมากเลย
เฮ้ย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 
นี่นี่ละฉากที่แบบ ฉากซีนซีนที่แบบมองตากันอะกี่เทคเขินไหมเขินไหม
ก็ถ่ายถ่ายผมจำไม่ได้อะถ่ายประมาณสองชั่วโมงกว่าแต่ว่าที่ที่เห็นอะมันคือการมองหลอกนะพี่ถ้าเรามองมองตากันจริงๆอะมันจะประมาณแบบ
อ๋อ ตามันจะเหลือก
ตามมาจาก
ตามจะเหลือนิดนึง
ตาเนี่ย
ก็คือเหมือนก็เหมือนมองหลอกมอง
ใช่ครับ อืม
มองหลอก
ไป
มันมันต้องมอง
กัน
เออ
หลอกพี่
เออ
เรา
แล้วถ้ามองตากันจริงๆแล้วมันเขินไหมตอนเนี้ยยังเขินอยู่ปะ
เขินไหม
ไม่เขินนะ
ไม่เขิน
ไหนลองสิลองสิเออ
ใช่
เฮ้ย
ไม่เขิน
ไม่เขินอะไรไม่เขินอะไร
พวกเธอไม่เขินจ้ะแต่ฉันสามคนเขินจ้ะ
ใช่ฉันนั่งตรงนี้เวลาเธอมองตากันมันมีประจุไฟฟ้าอะไรไม่รู้แล้วฉันรู้สึกว่าฉัน
ฉันเขินแทน
ฉันเขินจ้ะ
จริง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะ
เป็นความรู้สึกฮะ
อะไรนะ อะไรนะขออีกทีขออีกที
อะไรอะไรอะไร
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ไม่เป็นความรู้สึกแบบ
เนี่ย
ว่าเฮ้ย
เนี่ย
อืม
จะเสกให้เจอได้เจอมาบูม
เข้าใจยัง
อืม อาถามหน่อยและระหว่างการถ่ายทำมีอะไรสนุกสนุกเกิดขึ้นในกองบ้างไหมเล่าให้ฟังหน่อยสิ มีปะ
อืม อะไรอ่ะ
มีไหม
มันไม่ไม่มันไม่ได้เป็นความสนุกมันเป็นความทุกข์ทรมาน
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
เพราะว่า
มาอย่างเช่นอย่างเช่นอ่าแดดที่แดด
เรื่องแดดเรื่องแดดนิดหนึ่งอันนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
คือเราถ่าย outdoor แล้วทีนี้ outdoor มันคือแบบ มันก็ร้อนอยู่แล้ววันนั้นคือเหมือนกับมันเหมือนฝนจะตกอะพี่
อ่าใช่
อืม
แล้วแบบแดดคือคือทั้งแดดร้อนทั้งไม่มีลมแล้วแบบมันร้อนแล้วเราก็ต้องใส่เสื้อแบบเนี้ยหนาๆอย่าง
อบอบอบอ้าวหน่อย
อ่า
เงี้ย
อ่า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 
อืม
ก็คือร้อนอยู่แล้วแล้วก็ยังจะมี
เขาเรียกว่าไฟอ่ะเหมือน
ไฟ
เออ
บอกไฟ
เขามาจัด
ไฟไฟ
พี่เห็นเคยเห็นไฟ
จัดไฟ
อ่า
บอลลูนใช่ไหม
เออ
ใช
ไฟ
เคย
่
บอลลูนดวงใหญ่ๆอ่ะแล้วก็
อ่า
ยิง
มาตั้งหน้าผม
อืม
แล้วทีเนี้ยเขาก็บอกถ่ายแล้วเราก็ธรรมดาปกติของคนมันจะแบบหลีตาใช่ไหมถ้าแสงมันเยอะไป
ใช่ อืม
ตากล้องเดินมาผู้กำกับพอบอมาบอกว่า เฮ้ยทำตากว้างๆหน่อยผมแบบ
เออ
<laughs>
อย่าหยีอย่าหยีตา
ก็ต้องก็ต้องสู้ต้องสู้นิดหนึ่งต้องสู้
ใช่
เออ
นิดหนึ่ง
อืม
ตาจะบอดอะตอนนั้นนะ
แสงก็คือสาดส่องสุด
ไม่แต่พอออกมาแล้ว
ใช่
MV คือดีเวอร์เลย
ดีภาพดี
ดีม
นะเธ
มาก
าก
อ
เนี่ยฉากนี้แหละฉากนี้แหละฉากเนี่ย
แสงดี เนี่ยเหรอที่
เธอ
แหละฉากนี้เลย
เนี่ยแต่ได้ชอบฉากตักผ้า
ฉากนี้เลยฉากตัก
มันก็ต้องมีไฟอยู่ข้างใต้เพราะว่าอะไรไม่งั้นหน้าเราก็มืดไงลูก
ไอฉากตากผ้าดิแหละ
อ่าใช่
เออมันจะได้
ใช่
ก็ใช่
แบบเบา
ใช่
ใช่เนี่ยซึ่งพวกพี่อ่ะต้องการมากนะ
สวยๆสู้ตายนะจ๊ะยอมจ้ะยอม
ทุกวันนี้แทบจะหยิบไฟเบามาเองจากบ้านนะ
ถือตลอดเลยเหรอ
ใช
ถือตลอดถือ
แล้วเวลา
่
ตลอด
อ่านข่าวนะตาจะบอดหนูเพราะหาอ่านสคริปต์ไม่ได้แต่ว่าตาแห้งมากเพราะไฟแรงมากค่ะ
เออ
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 จริง
อ่ะเดี๋ยว
ค่ะ
มีเรามาดูคุณผู้ฟังหน่อยสิว่าเม้นถึงน้องว่าไงบ้างเนี่ยโอ้โหวันนี้เอส
อืม
เอ็มเอส
คอมเมนต์
ไม่ใช่เอส เอ็ม เอส ข้อความเยอะ
โหคุณอ่ะไม่คุณไม่อ่านคอมเมนต์
ๆนี่ไง
ก็นี่ไง
ผมอะคอมเมนต์เข้าไปเมื่อกี้
เมื่อกี้คุณ
อ้าวจริงเหรอ
ก่อนเข้ามา
เหรอ
หรอ
แล้วคุณได้ยินไหมว่าเราว่าเรากรีดคุณกันอยู่อ่ะ
ผมนั่งฟังตลอดเวลาเลยนะ
ก็ที่ถึงเดินออกไปเมื่อกี้ไง
อ่ะแล้วเมื่อกี้คอมเมนต์ว่าอะไรเมื่อกี้
ผมคอมเมนต์ว่าพี่โบโกะน่ารักมาก พี่โบโกะสวยมากลองเลื่อนขึ้นไปดูเลย
เอ
ตอนนี้มีแต่คอม
แต่ไม่ใช่
อ
เมนต์ชมเธอสองคนว่าหล่อมากจ้ะ
ในใน ใน Facebook นะใน Facebook
เอ อ เนี่ย
ซีนตากผ้าจะเป็นตำนานตลอดไป
นี
เออ
นี
ซีโนโม
่เอ่อ
โอโม
ปกติตำนานไหมครับ
อืม
ไม่นาน
อ๋อครับ
ตำแป๊บตำแป๊บเดียวครับ
เน้นเน้นเน้นตำบ่อย
หมายถึงว่าซะ ซะอ้า
นางถึงเป็นน้ำพริกหนุ่มน้ำพริกอะไรนี่ที่เขาส่งมาเนี่ย
อ๋อ
ทำไมอ่ะ
น้ำพริก
พร้อมเท่ากับน้ำ
พร้อมนะ
นรกวะฮะ
พริกชนิดหนึ่ง
เพราะอะไร
คืออะไรอ่ะ
น้ำพริกนรกวะครับ
เขาบอกว่า
อ๋อ
หรอ
เธอเป็นน้ำพริกหนุ่มอ่ะ
เมื่อกี้ที่บอกว่า MV มั้งสงสัย
อ๋อเหรอ
MV ไงที่บอกว่าอยาก
นะแบบอยู่ในนรก
มาเท่ากับน้ำพริกหนุ่ม
อยากอยู่ในนรก
อ่า
แต่พร้อมเท่ากับน้ำพริกชนิดหนึ่ง
อืม
อ่ะเขาก็เล่นมุกเนาะ
น้ำพริกชนิดหนึ่งคืออะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
คุณป้าโจ
ป้าโจ
ป้าโจอธิบายมุกมาสิป้าโจเนี่ยเป็นคนที่
คิดมุกเยอะมาก
ครีเอทีฟมากนะ
อืม
ค่ะ
ใช่เหรอ
เป็นคนเป็นครีเอทีฟประจำรายการเราได้เลย
แต่ปลาทองโอบอกว่าว่ามาคือน้ำพริกหนุ่มเท่ากับน้ำพริกหนุ่มอ่ะ
ทำไมอ่ะ
คืออะไรอ่ะคืออะไร
เออ
เออ
แซ่บหล่อเงี้ย
มันก็แซ่บทุกอันมาเถอะ
เออแล้วน้ำพริกเท่ากับน้ำพริกชนิดหนึ่งคือน้ำพริกน้ำพริกน้ำพริกอะไรจ๊ะคุณพร้อม
เออ หรือว่าชื่อน้ำพริกมันคือน้ำพริกชนิดหนึ่ง
ไม่จ้ะไม่มีจ้ะ
ไม่ค่ะคุณพร้อมไม่ใช่คุณพร้อมพร้อีมครับ
ไม่ม
ไม่แต่ว่าตอนนี้ความโชคดีอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ป่ะเธอคือกระแส
อืม
T-Pop ตอนนี้มันมาแรงม
มาแรง
เออ
าก
อืม
อืม
เรารู้สึกไงบ้างที่แบบกระแส T-Pop มันมาแรงขนาดนี้
อ่ะมันอยู่เพลงเราอยู่ใน T-Pop ด้วยเหรอ
อยู่นะ
อยู่ที่
อยู่ถือว่าเป็น
ไทยป๊อปไง
T-Pop ไง
ใช่ T-Pop คือไทยป๊อป
เออ
ถือว่าเป็น
ไงเพลง
อ้าว
T-Pop
คุณมาค่ะคุณ
อืม
อ้าวเหรอผมนึกว่าเขาแบนไปแล้ว
ค่ะ ว้ายคุณเพลงคุณ
มโน
คุณเพลงคุณน่ารักเพลงคุณดีขนาดนั้นคุณพร้อม
ใช่เพราะตอนนี้ไทยป๊อปมาแรงม
ก็ดีใจครับ
ใช่ครับ
าก
ดีใจที่อ่ามันเข้าไปติดชาร์ตชาร์ตใน
อืม
T-Pop
ครับก็รู้สึก เรียกได้ว่าเหมือนแบบเราทำงานมาตรงเนี้ยเราก็ตั้งใจทำทุกอย่างอยากจะให้แบบแฟนๆได้แบบว่าได้ได้
ได้รับชมอ่า
ได้รับชมอะไรเงี้ยได้จะ
อืม
ได้กับเจอผลงานของพวกเราอะไรเงี้ยเหมือนเรา
อืม
อืม
ก็ได้กำลังใจ
เออ
ใช่เหมือนเราก็ได้กำลังใจ
ค่ะ
ครับ
ใช่ครับ
อืม
ซึ่งอย่างที่น้องบอกไปแหละว่าเขาอยากทำอะไรหลายๆอย่างร่วมกันมากเลยนะครับ
ค่ะ
ก็คือก็เลยมาเริ่มที่เพลงก่อน
ครับ
แล้วหลังจากนี้จะมีซีรีส์ร่วมกันจะมีผลงานอื่นๆอีกไหมลูก
บอกไม่ได้ครับ
อุ้
อุ้ย
แสดงว่ามี
ย
แสดงว่ามีแสดงว่ามีเร็วๆนี้ไหมหรือว่าปีหน้าหรือปลายปี
แน่ๆเลยเร็วๆเนี้ย
ที่ผมที่พวกผมวางไว้ประมาณสิบหกปีข้างหน้า
อุ้ย
โอ้ย
ใจเย็น
เธอจ๋า
พวกพี่ก็แก่แล้วสิสิบ
แป๊บนึงแป๊บนึงนะ
ไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่ดีเจนะจ๊ะเธอ
หกปีข้างหน้า ฉันอยู่บ้านบางแคแล้วนะ
ใช่ประเด็นคือ
นั่งวีลแชร์แล้วเหรอ
จะทำอะไรอ่ะ จะทำจะพูดอะไรอ่ะเกรงใจอายุพวกกูด้วย
คุณชอบที่พี่อะ
เออ
เข้าใจไหม
อีสิบหกปีข้างหน้าคือระด้านมเป็นมะละกอแล้วนะ โอ้ย ไม่ต้องให้ฉันอัปเดตงานกันละมังพร้อมมาร์ค
เข้าใจป่ะ
เจต้องการจะอัปเดตผลงานหนูจะได้แบบตาม
ไปเวอร์แล้วค่ะ
support
อ๋
ใช
หนู
่
อ
ไม่
แฟนๆคลับจะได้ support หนูรู้
พอมาร์คจะมีอะไรคู่กันอีก
เออ
จริงๆก็ก็มีอยู่แล้วแน่นอนแหละแต่ว่ามัน
ครับ
ค่ะ
ยังเป็นในส่วนที่ยังยังคุยกัน
บอกไม่ได้
พูดไม่ได
อยู่ยังยังบอกมันพูดไม่
้
ใช่
ได้จริงๆแต่ว่าได้เจอแน่นอน
ซีรีส์เหรอซีรีส์เหรอ
แน่นอน ซีรีส์ไหมซีรีส์ไหม
หนังเหรอหนังเหรอ
หรือยังไง
หนังเหรอละครเหรอเธอ
นิดนึงได้ไหมนิดนึง
เอาเป็นว่า
น่าจะเป็นเสื้อคู่
มีไปแล้ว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 
เธอ
เปิดขายเปิดขายเปิดขาย
เอาเป็นว่า
อยากขายพวกพี่ขอแล้วกันอืม
มากกว่าเพลง
โอ้
นี่
นั่นคือช่อง
ย
YouTube ครับ แต่มีแล้วมีแล้วมีแล้ว
รายการ YouTube ทำด้วยกัน
ใช่
ไปดูกันได้
เดี๋ยวต้องรอติดตาม แต่ฉันพูดเลยนะ วันเนี้ยพร้อมหล่อมาก
นี่
ไม่รู้ทำไม
พร้อมมาเธอดีจริง ๆ วันเนี้ยทั้งคู่เลย
จริง
ฉันพูดตรงๆ
mark เนี่ยฉันรู้สึกว่า mark หล่อมากอยู่แล้ว แต่วันเนี้ยฉันรู้สึกพร้อมดูแบบออร่า
อ๋อ
ดูในจอสิดูในจอ
เออแต่เออแต่ขึ้น
เนี่ย
ทำไมฉันก็นั่งตรงนี้นะเวลาจัดรายการแล้วทำไมฉันแสงมัน
เข้าใจว่าเธอ
เท่าน้องเขาอะ
เวลาเราออกจออะเราน่าเกลียดแต่เวลาน้องๆออกแล้วน้องเขาดูดีอ่ะ
หล่อจังเลยอะ
นั่นไม่ได้ผิดที่กล้องแล้วล่ะมึง
มาผิดที่กัน
ขอโทษนะ
ผิดที่พวกเรา
ว่าเราต้องเอาช่างหน้าทั้งผมมาด้วยแหละ
แกพร้อมหล่อมากจริงๆวันเนี้ย
แล้วเมื่อเช้ากูเซอร์ไพรส์มากเพราะทีมงานบอกว่าพร้อมมามากุ้งใจกูออกจากบ้านแล้วกูไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย
นะ mark
ครับ
พร้อมหล่อไหมวันนี้
เขาหล่อทุกวันอยู่แล้ว
แอบเป็นแฟนครั้งเดียวกูกูกูมากูมาเวชีกเลย
เออ
มาเวชีกเลย
ฉันอยากฟังเธอร้องกับเต้นนิดนึงได้ไหมอ่ะ
ร้องสดๆได้ไหม
เดี๋ยวเบรกก่อนแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับ
เออเออนะนะขอเปลี่ยนเธอเตรียมตัวนะโอเคเดี๋ยวกลับมาแป๊บเดียวค่ะ
แฉข่าวเช้า
สนับสนุนโดยช็อปสินค้าสุขภาพลดสูงสุด หนึ่งพัน บาท ที่ชีวิตดีออนไลน์ .com กรอกโค้ด อี เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่ ตลอดเดือนนี้ และ B Innotech เอส เอส เอฟ B Innotech อาร์ เอ็ม เอฟ B สิบ เอส เอส เอฟ บี สิบ อาร์ เอ็ม เอฟ Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพ
คานิวะคานิวะอาหารแมวโซเดียมต่ำและไม่เค็ม กลิ่นก็หอมและอร่อย คานิวะคานิวะกินแล้วคนสวยเงางามต้องลองหน่อย ถูกใจคนรู้ใจแมวคานิวะ
มีรถผ่อนอยู่ มีรถผ่อนตรง มีรถขับอยู่ก็กู้ได้ มีรถมีเครดิตอยากได้เงินก้อนมาเลย สินเชื่อบุคคล Personal Cash ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยสำหรับคนมีรถ ดอกเบี้ย สิบสี่เปอร์เซ็นต์ต่อปี ผ่อนได้นาน สามสิบ เดือน สมัครออนไลน์ง่ายมากที่ ซี ไอ เอ็ม บี ไทย ออนไลน์แคมเปญ ดอท คอม วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด
จะมีกี่คนที่รักคุณมากขนาดนี้ ในวันที่ไม่มีใครให้พึ่งพา เขาพร้อมอยู่เคียงข้าง ตั้งแต่วันแรก จนถึงวันนี้ จะปีนั้นปีนี้หรือปีไหน เอส ซี ดูแลหลังการขายด้วยหัวใจไม่เปลี่ยนแปลง จะกี่ปี เอส ซี ไม่ทิ้งคุณ
รักฉันนั้นเพื่อเธอ
เอส ซี Asset for Good Mornings
คานิวะคานิวะอาหารแมวโซเดียมต่ำและไม่เค็ม ถูกใจคนรู้ใจแมวคานิวะ
อาหารแมวคานิว่าหาซื้อได้แล้วที่ร้าน pet shop ชั้นนำทั่วประเทศ หรือทาง Shopee และ Lazada
ตัดผมอะต้องไป barber แต่ให้ตัดใจจากเธอผมทำไม่ได้
อี เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่ Talk อารมณ์ดี เพลงดีทุกแนว
แฉข่าวเช้า
สนับสนุนโดยสินค้านอนดีคัดสรรไว้ที่ชีวิตดีออนไลน์ ดอท คอม และ เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ จาก บี บี แอล เอ เอ็ม เริ่มสะสมเพื่อโอกาสที่ดี
เนี่ยหลังไม่อะมีไออุ่นมากนางหล่อนางน่า
ใช่
อืม
รักอะฉันรู้สึกแบบ ใจคอไม่ดีเลยอะเหมือนมีน้องชายที่ดีอะ
บุโกะฉันเห็น ฉันเห็นเธอดูไปไม่ค่อยเป็นนะดูเขินน้องเขาอะดูแบบ
ฉันเขิน
จริง
เสียงสอง
เพราะว่าเวลา เวลาฉันเวลานางอยู่ด้วยกันสองคนอะพอมาก็ฉันรู้สึกแบบ
อืม
ฉันใจไม่ดีอะฉันเป็นมัมหมี่ได้ไหม มัมหมี่บุโกะ
มามีมามี
มันมี มันมี
ว่ามีโมโก้เหรอ
มัมหมี่บุ
แกฉัน
อ๋อ
โกะของน้องนาง
มีเพลงให้เธอหรอว่า
เพลงอะไร
อยากเสกให้เธอได้ไปตาย
เอามันเนาะว่าเขาก็ได้มาเธอ
ไม่ให้เธอเจอไมบูมแล้วนะอยากเสกให้เธอได้เจอไปตาย
เพราะว่าท่านจะไปนรกจะเจอน้องเขา
เข้าใจยัง
เพราะว่าเขาเป็นน้ำพริกนรกกับน้ำพริกหนุ่ม
เออเอาล่ะเอาล่ะเราต้องให้น้องโชว์หน่อยแล้วเธอ
ร้องเพลงหน่อย
เอออ่ะโทรหน่อยได้ไหมเธอ
เพราะทั้งคู่ก็คือน่ารักมากทั้งคู่อยากให้นาง
ใช่
อ่ะเขว
โชว์
โชว์อะไรอะพี่
นี่ไงร้องเพลงไง
มายากลนะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
เพลงนี้ไง
เพลงเธอจ้า
แล้ว โบ๊กน้องก็ถามว่า
ฮะ
อยากโชว์
โชว์อะไรครับพี่
อยากโชว์อะไรก็โชว์เลยจ้ะ
โชว์อะไรอะ
พร้อมมาเธอกำลังเล่นอยู่
เฮ้ย
พอมาอยากโชว์อะไรก็โชว์
กับแก๊งหอยกระป๋อง
ใช
เลย
่
เดี๋ยวฉันให้เธอร้องเพลงงูบ้องหลา เดี๋ยวไม่ให้โปรโมทซิงเกิลตัวเองนะให้ร้องเพลงงูบ้องหลานะ
เออ อ่ะเร็วๆรีบร้องเพลงตัวเองเดี๋ยวฉันจะสอนเธอร้องเพลงงูบ้องหลาเร็วๆ
เอออ่ะ
เออ
อ่ะ
เอาไงนะ
เธอ
อันนี้คือร้องแล้วก็เต้นด้วยเห
อ่ะ
ใช
รอ
เออก็นิดนึง
่
นิดนึงแบบมือมืออะไรอย่างเงี้ย
ทำค่ะเออ
อ่ะ
แฟนๆรอแคปอยู่เร็ว
แต่พี่นับให้พี่นับให้
อ่ะ
สี่พันแปด
โทษนะโทษนะ
ดาด้าดาด้า
โทษนะ
ทำไมทำไม
ขอโทษนะคะไปให้นมลูกป่ะ
ไปเล่นข้างนอก
หรอ
อ่ะสามสองหนึ่ง
แต่ได้แอบเป็นแฟนครั้งเดียวเป็นความรักที่เธอไม่เกี่ยวและทุกตอนที่ยืนข้างกันต้องบังคับให้ใจไม่สั่นแอบรักเธอข้างเดียวทุกวันพูดไม่ได้พูดไม่ได้พูดไม่ได้
ได้อาจเป็น เป็นคนรัก แต่ได้จบไปเลยละกัน
ก็ไม่ง่ายก็ไม่ง่ายก็ไม่ง่ายแต่ได้แอบเป็นแฟนข้างเดียว
ตบมือ
เลิศ
ดี
เนี่ยโอ้แต่มันเข้าปากเธอเนาะเพลงนี้เนาะ
ใช่
นี่กว่าจะเข้าปากกันแล้ว <laughs> ก็ร้องบ่อยอยู่นะพี่
ก็ต้องฝึกอยู่เนาะ
อืม
เออ
เออ
เพราะว่าก่อนก่อนหน้าที่จะเพลงเข้าปากเนี่ยไม่บูมเข้าปากไปก่อน
โอ้
ขอโทษนะเธออยู่แก๊งเราได้ละ
ย ใช
ดี่มากอ่ะ
เธอเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆ
เขาจริตเดียวกับพวก่
ใช
พร้อม
เราอ่ะจริตเดียวกัน
เธอมาอยู่แก๊งหอยกระป๋องได้เลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะร้องเพลงหอยกระป๋องหน่อย
อ่ะถ้าเกิด ถ้าอยู่แก๊งหอยกระป๋องเดี๋ยวพวกเราจะสอนเพลงงูบองหลาให้
โอเค
อ่ะใช่ไหม
เออฟังพี่อ่องนะฟังพี่อ่องแล้วต้องร้องตาม
พี่ขอเช็คคีย์นิดนึง
ได้
ฮ่าฮ่า ฮ่าโอเค
โอเคอ่ะเริ่ม
งูงูงูบองลา นอนอยู่ในกอไม้พายแค่นี้ก่อนแค่
อ่ะ
เอออ่ะ
นี้ก่อน
ร้องร้อง
ลองสิ งูงูบ้องหลา
หนึ่งสองสามไป
งูงูงูบองลา
งูงูงูบองลา นอนอยู่ในกองไม้ไผ
โอเค
อ่า
้
นอนอยู่ในกอไม้ไผ่เนี่ยมันต้องร้องว่า
ไม่พาย
ไม่ไม่
ไม้
ไม้ไผ
ไม่ไพ
่เป็นเสียงแบบเสียงเหมือนคนใต้
ไม่พาย
เหมือนไม้พาย
คนใต้นะไม้
อ๋อ
เหมือน
ไผ่
ใต้คนใต้
เหมือนออกเสียง
ไม้ไผ่นะไม้ไผ่
คนใต้
เออไม่
อ่า
ไม่
พายไม่
ไม้
ไม่พาย
พายอย่างเงี้ย
นอนอยู่บนกองไม้พาย
ไม่พาย
เลิศ
อย่างนี้อย่างนี้
เออ
วันวันไม่เคยทำร้ายใคร วันวันไม่เคยทำร้ายใครอยู่ในกอไม้ไผ่ตั้งแต่เล็กจนโตตั้งแต่เล็กจนโตไป
วันวันไม่เคยทำร้ายใคร
นี่มา
อะไรอะไรนะ
มันเริ่มไงนะ
งู
วันวัน
งูงูบองหลา
งูงูงูบองลา
งู
นอนอยู่ในกอไม้ไผ่ วันวันไม่เคยทำร้ายใครไปไปวันวันไม่เคยทำร้ายใครอยู่ในกอไม้ไผ่
วัน ใครอยู่ในกองไม้ไผ่ตั้งแต่เล็กจนโตอยู่
ตั้งแต่เล็กจนโต
ใน
กองไม้ไผ่ตั้งแต่เล็กจนโต
กองไม้ไผ่ตั้งแต่เล็กจนโต
ปรบมือค่ะ
อ่ะอันนี้คือเวอร์ชันของเรา
ค่ะ
เมื่อกี้ฉันชอบเสียงนางที่น้องร้องเพลงของตัวเองว่าแฟนข้างเดียว
เออ
ทำเสียง งางางา คนร้องเพลงอยู่นี่ เสียงลบๆเหมือนเพลงด้วยเหรอ
เออหมดเวลาแล้ว
บอกหลัก
หมดเวลาแล้วเหรอ
ทำไมไม่อยู่ทั้งชั่วโมงเลยรอบหน้าขอ
เออ
ทำไมเพลินจังเลยอ่ะ
ชั่วโมงสองทั้งชั่วโมงได้ไหมอ่ะ
เข้าใจไหมเธอนี่ไงคุณผู้ฟังส่งมาบอกเป็นเพลงงูบองหลาที่ละมุนมากน้อง
เออ
เออ
งูงูงูบองลา
มีความเป็นกามิกาเซ่อะเป็นงูบองหลาเวอร์ชัน
เออ
เนี่ย
กามิเธอเข้าใจป่ะ
แต่ว่าฉันอยากให้นางร้องงูบองหลาในสไตล์เวอร์ชั่นของแฟนข้างเดียว
อืม
ไม่ทันละหมดเวลาละ
ว้า
อืม
เดี๋ยวไปเจอกันที่อีเวนต์ละกัน
อันนี้ฝากอยาก
ครับผม
ได้
จะบอกอะไรแฟนๆเชิญได้เลยค่ะ
ก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่มานั่งรับชมรับฟังดูของพวกเราทั้งหมดเลยตั้งแต่ช่วงแรกจนถึงตอนนี้นะครับก็ขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณแฟนคลับชาว
ครับ
อี เอฟ เอ็ม ด้วยนะครับที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับในวันนี้นะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆนะครับ
ที่สอนงูบ้องหลาให้ผมนะ
อ่า
เอาไปลองได้
เอาไปลอง
ได้ครับ
เอาไปลอง
มีคุณผู้
ได้
ได้
ฟังส่งข้อความมา
ครับ
มีเพลงใหม่ให้น้อง
เพลงอะไร
ครับผมไงพี่
งูข้างเดียว กูชอบมากเลยกูฟังมันไวมากเลยอ่ะ
นี่เหรอ
เนี่ย
งูข้างเดียว
เนี่ย
มีจริงๆมีจริงๆ
ป้าโจเห็นไหมป้าโจคิด
มาโจอีกแล้ว
เอองูข้างเดียว
ป้าโจคิดบอกว่าเพลงงูบองหลา featuring กับเพลงแฟนครั้งเดียวก็คือเป็นเพลง
แฟนข้างเดียว งูข้าง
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 เดียว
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 ได้แต่แอบเป็นงูบ้องลา
ข้างเดียว
อ่า
ดีมาก
แต่แต่แอบเป็นงูข้างเดียว
โอเคโอเคโอเค ครับผม
เลิศ เลิศ
เป็นบ้อง
ดีมาก
ปลื้มใจ
ลาที่เธอไม่เกี่ยว
เออ
เป็นบังลาที่เธอไม่เกี่ยว
เออ
เลิศ
นั่งหัววาย
เธอ happy ไปฝากทำลงใน Twitter หน่อย
เออเออ
เดี๋ยวจะเป็นหอย
เดี๋ยว
เออเออ
กระป๋อง
พวกพี่จะ
เออ
ฟิชเชอ
ไปเออเดี๋ยวพวกพี่จะไป
งูข้างเดียว
งูข้างเดียว
ใช่
ครับผม
แชร์
เออ
ค่ะ
อามามีอะไรเพิ่มเติมลูก
ครับผมก็
ฝากติดตามไหม
จะฝากเพลงของพวกเราด้วยนะครับผมก็ฝากติดตามเพลงแฟนข้างเดียวด้วยนะครับตอนนี้ก็
ค่ะ
on air แล้วทุกแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งเลยนะครับผมและใครอยากดู MV เนี่ยก็สามารถไปดูได้เลยที่ YouTube ช่อง Another ที เจ นะครับผมก็
ค่ะ
เออ
ฝากกำลังใจให้พวกเราทั้งสองคนด้วยนะครับ
อ่
โอเคครับวันนี้ขอบคุณ
วันนี้ขอบคุณ
า
มากกับพร้อมมาร์คจ้
มากนะคะ
ขอบคุณนะน้องขอบคุณลูกเดี๋ยวรอบหน้า
าขอบคุณลูก
ครับ
มาอีกนะ
ค่ะ
ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับลูกค้าวันนี้จ้า
มาอยู่แล้วเดี๋ยวได้มาอีกได้มาอีก
สินค้านอนดีคัดสรรไว้ที่ชีวิตดีออนไลน์ ดอท คอม ครับและสะสม เอส เอส เอฟ และ อาร์ เอ็ม เอฟ จาก บี บี แอล เอ็ม ตั้งแต่วันนี้เพื่อโอกาสดีๆที่จะมาคร
อ่าวันันี้หมดเวลา
บ
เออ
แล้วนะคะเราลาไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะคะกระแสข่าวเช้าวันนี้สวัสดีค่ะ
จ้า บ๊ายบายสวัสดีครับ
ไปแล้วสวัสดีค่ะ
แฉ ข่าวเช้า
สนับสนุนโดยช็อปสินค้าสุขภาพลดสูงสุด หนึ่งพัน บาท ที่ชีวิตดีออนไลน์ .com กรอกโค้ด อี เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่ ตลอดเดือนนี้ และ B Innotech เอส เอส เอฟ B Innotech อาร์ เอ็ม เอฟ B สิบ เอส เอส เอฟ บี สิบ อาร์ เอ็ม เอฟ Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพ
อี เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่ Talk อารมณ์